Bangkok City บทเพลงสัญชาติไทยที่ดังไกลไปทั้งโลก เสียงดนตรี EDM ร่วมสมัย ผสานกลิ่นไอความเป็นไทยที่จัดจ้าน นี่ไม่ใช่แค่บทเพลงใหม่ของกระแตอาสยาม แต่นี่คือปรากฏการณ์ที่กำลังเขย่าโลกโซเชียล และกลายเป็นใบเบิกทางใบใหม่ ที่นำผ่านนักท่องเที่ยวทั่วโลก ให้พุ่งเป้ามาที่ประเทศไทย เพลง Bangkok City กลายเป็นไวรัลระดับโลกในชั่วข้ามคืน ด้วยงานสร้างระดับ masterpiece ที่นำเสนอภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร นครหลวงของประเทศไทยในมุมมองที่ล้ำสมัย หรือ Neo Bangkok แต่ยังไม่ทิ้งรากเหง้าทางวัฒนธรรม ทั้งแฟชั่นผ้าไทยประยุกต์ และท่าเต้นที่แข็งแรงดุดัน ศิลปินกระแตอาสยาม หรือ KT อาสยาม ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความเป็นไทยเมื่อนำมาเขย่ารวมกับความเป็นสากล มันจะกลายเป็นพลังมหาศาล จนเกิดเป็นแรงกระเพื่อมไปจนถึงต่างแดนได้ นับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านเสียงเพลง ชิ้นงานล่าสุดของไทยที่จับใจชาวต่างชาติทำให้พวกเขาอยากจะมารู้จักและมาสัมผัสความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น ยอดการค้นหาแหล่งท่องเที่ยวในกรุงเทพมหานคร พุ่งทะยานสูงขึ้น สตรีทฟู้ดและสถานที่ที่ปรากฏอยู่ใน MV ได้กลายเป็นจุด checkpoint สำคัญที่ชาวต่างชาติต้องเดินทางมาตามรอย ความสำเร็จนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่ยอดวิว แต่มันคือการสร้างภาพจำใหม่ว่าไทยแลนด์แห่งนี้คือเมืองแห่งความคิดสร้างสรรค์ เมืองที่ไม่เคยหลับไหล และเป็นเมืองที่ยินดีต้อนรับผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก ให้มาสัมผัสความสวยงามของสถานที่ และความเป็นมิตรไมตรีของผู้คนด้วยตาตนเอง